สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใบเฟิร์นอยู่คอนโด แคบๆทั้งชีวิต น้ำตาไหลทำบ้านในฝัน แปดสิบ ล้านจะอยู่ยังไง เงินเก็บทั้งหมดก่ออิฐสร้างเอง ใบเฟิร์น อยู่แต่คอนโดแคบๆมาทั้งชีวิต บ้านในฝันกว่า แปดสิบ ล้านใกล้เสร็จ สิ่งเดียวที่สร้างรางวัลตัวเอง ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเผยคลิปอัปเดตการสร้างบ้านใหม่กว่า แปดสิบ ล้าน เสร็จไปได้เยอะมาก โดยสาวใบเฟิร์นพร้อมผู้จัดการไปดูบ้านหลังใหญ่ พร้อมขอลงมือก่ออิฐฉาบปูนบ้านเองกับมือด้วย โดยบอกว่าบ้านจะเสร็จกุมภาพันธ์หกห้า ในส่วนของโครงสร้างบ้านใบเฟิร์นมารยาทงาม ไหว้ขอช่างเข้าไปดูบ้านอัปเดตถึงไหนแล้วแต่ละห้อง แถมขอช่างลงมือลองก่ออิฐฉาบปูนเอง พร้อมไหว้ขอบคุณช่างขอบคุณที่ให้หนูลงอิฐหนึ่งก้อนในบ้านตัวเอง ส่วนที่สาวใบเฟิร์นบอกว่ารักและห่วงมากที่สุดในบ้านคือประตูโค้ง ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังเห็นแววความสวยหรูหราเอามากๆ ผู้จัดการสาวใบเฟิร์นตื้นตันน้ำตาไหล ใบเฟิร์นพาไปดูห้องของผู้จัดการโดยเฉพาะ พร้อมบอกด้วยว่าใครทำบ้านจะรู้ว่าวัสดุที่แพงมากๆ มีแบรนด์แพงก็จะเป็นไปตามนั้น แต่เราเลือกตามความเหมาะสมไม่ใช่ทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์เนมหรูอะไรขนาดนั้น ขณะที่สาวใบเฟิร์นย้ำฝันเราอย่างเดียวคือได้ประตูโค้ง หลังจากนั้นที่ทุกคนถามเรื่องค่าใช้จ่ายเข้าของอะไร ใบไม่รู้เลย โดยผู้จัดการยังบอกด้วยว่า ใบจะเป็นคนอยู่ที่ไหนก็ได้ ใบเป็นคนง่าย ปรับตัวกับสิ่งที่อยู่ อันนี้มันคงเกินกับสิ่งที่เขาคิดไปแล้ว เขากลัวด้วยนะว่ากลัวจะอยู่บ้านแล้วจะทำยังไง ใบเฟิร์นกล่าวว่า ใบเป็นคนอยู่คอนโดอยู่ห้องแคบๆมาทั้งชีวิตเลยเนาะ ส่วนใหญ่จะออกไปทำงานมีไว้แค่นอนจริงๆ ห้องน้ำกับห้องนอนก็ติดกัน สองก้าวก็เข้าห้องน้ำแล้ว อยู่อย่างนั้นเป็นสิบปี ไม่คิดจะขยับขยาย ไม่ได้ใช้เงินไปกับอะไรเลย ตลอดชีวิตการทำงานมาอยู่แบบ ที่อยู่ไปถามว่าเฟิร์นอยู่บ้านไม่เป็นละ คนเราอยู่บ้านมันเป็นยังไง กลับไปบ้านแค่ไปหาพ่อแม่ไม่มีเวลาเยอะ จะทำยังไงดีต้องเดินไปไหนหรอ ผู้จัดการสาวปลอบโยนว่าบอกเขา เดี๋ยวก็ปรับตัว มีช่วงที่บ้านเราทำก่อน บ้านเราเสร็จนางก็ไปนั่งโซฟาเฉยๆบอกว่าบ้านกว้างๆทำตัวไม่ถูกจะปรับตัวยังไงดี รู้สึกอันนี้คือรางวัลชีวิตของนาง นางควรจะได้รับเพราะนางเป็นคนไม่ซื้ออะไรเลย ใบเฟิร์นน้ำตาคลอบอกด้วยว่า สิ่งเดียวเลยที่ใบซื้อให้ตัวเอง ถ้าใบมีจะให้คนอื่น ซื้อบ้านซื้อรถให้พ่อแม่ ใบไม่ซื้อของให้ตัวเอง อันนี้เป็นอย่างเดียวในชีวิตที่สร้างมาเพื่อตัวเอง เป็นเงินเก็บทั้งหมดตลอดการทำงานที่ใบทำ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ